ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอ้โหขออนุญาตหายอกหายใจนิดหนึ่ง
ไม่ถามอะไรมากเลยครับ ซาวนี่ใครทำครับเนี่ย
<laughs> ทำน้องนุชน้องนุช
น้องนุชดีมากเลยสนุกสนานแบบต่อเนื่องไม่หายใจเลยครับ
โอ้โห กราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณลูกทุ่งสแควร์
ครับ
90 ลูกทุ่งรักไทยขอบคุณพี่ช้างนะคะขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยนะคะปีนี้ของแพรวเป็นปีที่3ของพระเอกปีที่เท่าไหร่คะ
ใช่ครับ ไม่แน่ใจว่า4หรือ5จริงๆแล้วต้องบอกว่าขอบคุณทางพี่ช้างจริงด้วยผมเป็นนักร้องครั้งแรกนะครับโดยที่ณตอนนั้นมาเป็นนักร้องเดี่ยวที่ยืนตรงนี้ก็เวทีนี้เวทีแรกเลยของพี่ช้างนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนของหลายๆเพลงที่โด่งดังเลยนี่คือเบื้องหลังคนลูกทุ่งนะครับจริงๆแล้ววันนี้ครับอย่างที่บอกทุกคนว่าผมกับนางเอกนะครับมาแต่ไม่เจอกันแต่รู้จักกันแล้วแต่วันนี้ผมดีใจครับ วันนั้นไม่เจอแต่วันนี้ได้อยู่ด้วยกับน้องที่สาว โดยที่ว่า เข้าใจว่าเรามีทั้งรักและไม่รักเราอันนี้ผมไม่ก็คือเราก็ต้องปล่อยถูกไหมครับแต่สิ่งที่ดีที่สุดนะตอนนี้คืออะไรก็แล้วแต่แต่ผมมีความสุขที่ยืนกับคนนี้ครับ ครับ
พูดแล้วเหงื่อไหลใช่ไหม
ไม่พูดขนาดนี้เชื่อดิต้องมีในนี้คนจะอ้วกบ้างแหละต้องมี แต่ไม่เป็นไรครับลองเปิดใจดูครับมาเข้ามาสัมผัสเราผมเชื่อว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแน่นอนครับ
และต้องขอบคุณความรักความเมตตาจากแฟนคลับ FC ทุกท่านด้วยนะคะตั้งแต่ที่เราได้ร่วมงานกันนะคะก็มีแฟนคลับที่สนับสนุนนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคู่บ้าน SP หรือว่าเป็นเพจต่างๆที่พยายามจิ้นพยายามเชียร์แต่ทุกๆอย่างเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอันนี้บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาจิ้นคอยกับลูกสองคนนะเนาะสูสิมาจิ้นอีหยังกระดอกกระเดี่ยแท้ คิดยากอยู่เด้ แม่ห้างลูกสองคนใดสิมาเอาแม่นบ่ใหญ่
ไม่สมัยนี้เนี่ยลูกติดมันไม่ใช่เหตุถูกไหมครับ คือโลกเราเปลี่ยนแล้วอยู่ที่ว่าใจเราจะหนักแน่นแค่ไหนเรา ถ้าคนเราถ้าชอบกันเราต้องเอ็นดูเด็กด้วย เพราะนั่นคือหัวใจของแม่เขา อันนี้ที่ผมพูดไปผมไม่รู้ว่ามันจะไปทางลบหรือทางอะไรก็แล้วแต่อันนี้ผมพูดในความรู้สึกผมแต่วันนี้ครับก่อนที่จะเข้าเพลงสนุกสนานต่อไปช่อดอกไม้ช่อนี้ครับผมสั่งกับ PFC มาก่อนอื่นเลยขอบคุณบ้าน SP มาลัยทุกพวงแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ทางไลฟ์สดด้วยนะครับนี่คือความรักที่เป็นพลังให้กับผู้หญิงที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมายกับคนนี้นะครับแล้ววันนี้ผมได้มายืนตรงนี้ ดอกไม้ให้บ่อยมากแต่ช่อนี้ผมมอบโดยที่ว่าผมเคยมาที่นี่โดยที่ผมได้แค่รู้จักแต่วันนี้ผมได้มารู้ใจ ขอเป็นกำลังใจอีกรอบครับ อยากให้ครับผมอยากให้นะครับขอถ่ายรูปก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ไม่ขออะไรมากเลยขอพูดความรู้สึกนางเอกที่วันนั้นเราไม่ได้เจอกันแต่เรารู้จักกันแต่วันนี้อยู่ๆมาเป็น SP ได้มาขึ้นเวทีที่เราได้มาสวนกันด้วยนางเอกรู้สึกไงบ้างผมอยากรู้
อ๋อพระเอกอยากรู้
ครับ
<laughs> โอ้ยบอกให้คอยตั้งโตเลยเนาะ
ผมถามเองเลยดีกว่า
จับจูดอีกแล้ว ตั้งแต่ วันนั้นที่เรามาแค่รู้จักแต่ไม่ได้ขึ้นเวทีด้วยกันก็ รู้จักในนามเป็น รุ่นน้องในวงการคนหนึ่งที่เป็นนักร้องลูกทุ่งนะคะแต่วันนี้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้รู้สึก ดีใจและแพรวรู้สึกว่าตั้งแต่ผู้ชายคนนี้ได้ก้าวเข้ามาในวงจรชีวิตหนูรู้สึกว่าหนูปลอดภัยขึ้น รู้สึกว่า อบอุ่นขึ้น รู้สึกว่ามีกำลังใจมีพลังในการที่จะทำงานในการที่จะ ก้าวเดินนะคะอีกหลายๆเรื่องราวถ้าพูดมันจะยาวนะคะ
ครับผม
ก็อยากบอกว่าดีใจที่ได้รู้จักซันและดีใจที่ได้ ซันมายืนอยู่ข้างๆณตรงนี้ณวันนี้ยินดีครับ
โอเค ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมว่าแค่นี้ก็สุขใจผมมากเลยนะวันนี้